ได้รักโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง
ครับขอบคุณสำหรับเสียงตบมือนะครับ
ก็มอบบทเพลงนี้เพื่อเป็นบทเพลงเธอสบตาคู่นั้นเธอรู้สึกอย่างไร
โดย กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักหนึ่งรอบได้ไหมครับ งานในวันนี้อย่างที่เราทราบมาดีเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าวัตถุประสงค์ของงานในวันนี้เนี่ยคือเราตั้งใจครับเราทุกคนมีความรักครับเราทุกคนรักคุณพ่อรักคุณแม่รักเพื่อนรักแฟนแต่สิ่งหนึ่งครับที่เรามองข้ามและเราไม่ได้ใส่ใจนั่นคือการที่เราส่งมอบความรักครับให้กับคนพิการนั่นเองครับวันนี้แหละครับ
สิ่งที่ฉันหวัง สิ่งที่ฉันคอย อาจดูเหมือนเลื่อนลอยเกือบจะคนช่วยกันพรางตา ไม่ขอ รู้ขอบกำแพงสร้างมา ตื่นรับฟ้า คอยบัง เราอยู่
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับพี่มินนะครับพี่โอ๊ตนะครับนี่คือ2นักแสดงครับจากซีรีส์ 7 Day Before Valentine นะฮะแล้วก็วงของเราด้วยครับ NO Band นี่นะคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยครับ ขอเรียนเชิญครับ และท่านต่อไปนะครับขอเรียนเชิญหนุ่มหล่อของเราครับคุณเอกดนัยใจสะอาดครับหนุ่มแต๊งนักแสดงซีรีส์ 7 Day Before Valentine อีกหนึ่งท่านครับขอเรียนเชิญครับคุณสมเจตแซ่จางครับหนุ่มเจตของเรานั่นเองนะฮะนักแสดงซีรีส์จาก 7 Day Before Valentine ครับ และขอเรียนเชิญนะครับคุณจ้าจ๋าจินจุธาจุนวารีครับคนพิการต้นแบบปี 2560 ครับและ content creator สายบันเทิงครับ มาพร้อมกับแฟนคุณจ้าจ๋านั่นเองนะครับคุณไนท์ครับคุณเฉลิมพลโพยสุพัฒน์นะครับนักธุรกิจร้านอาหารข้าวกะเพราและชาเดอะจ้าจ๋าคาเฟ่นั่นเองนะครับกันมานานมากๆแล้วแล้วเป็นความรักที่น่ารักมากๆผมขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่จ้าจ๋ากับพี่นายอีกสักหนึ่งรอบได้ไหมครับ วันนี้พี่จ้าจ๋ากับพี่นายครับผมเชื่อว่า เรื่องของความรักของพี่ทั้งสองคนเนี่ยอยากจะสอบถามว่าจริงๆแล้วในเรื่องของคู่รักแบบพี่ทั้งสองคนซึ่งมีความแตกต่างกันนะครับเคยมีอุปสรรค ที่เกิดขึ้นกับพี่ทั้งสองคนบ้างไหมครับเอาอุปสรรคก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาถามถึงวิธีการแก้ปัญหาครับเคยมีอุปสรรคไหมครับ
ค่ะสำหรับจ๊ะจ๋าค่ะก็อย่างที่เราเห็นเป็นเอกฉันท์ว่าร่างกายเราไม่ได้เหมือนคนปกติทั่วไปเรามีข้อแตกต่างที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วสิ่งของอีกคนหนึ่งที่เขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเราก็คงเป็นคนรอบข้างค่ะเป็นสายตาคนรอบข้างความคิดของคนรอบข้างว่าเอ๊ะ
ครับ
คนปกติกับคนพิการถ้าเกิดเขารักกันแล้วเขาจะอยู่ด้วยกันได้จริงๆหรอเขาจะมีความรักที่เป็นรักแท้จริงๆหรือเปล่าแต่ว่า
ครับ
ในช่วงแรกๆก็คือก็รู้สึกว่าแบบอุปสรรคเนี้ยเป็นอุปสรรคที่ใหญ่มากๆสำหรับเราแต่พอวันเวลาผ่านไปเราก็ตกตะกอนว่าสุดท้ายแล้วสายตาคนข้างนอกก็คือคนข้างนอกค่ะเราก็อีกหนึ่งอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือเรื่องของร่างกายแล้วก็เราไม่รู้ว่าเราทั้งสองคนจะได้ใช้ชีวิตคู่กันไปอีกนานแค่ไหน
ครับ ครับผมพี่นายล่ะครับ
ครับผมคือถ้าแบบพูดถึงว่าอุปสรรคที่ผมเจอเลยนะเพราะว่าด้วยความที่ผมอะเป็นคนปกติทั่วไปไม่ได้เหมือนกับจ๊ะจ๋า
ครับ ครับ
ก็อุปสรรคของผมก็คือจากการที่แบบการใช้ชีวิต การที่จะพาแฟนคนหนึ่งแฟนที่เรารักมากที่สุดไปเที่ยวหรือทำให้แฟนเราอ่ะมีความสุขอ่ะมันเป็นอุปสรรคกับเรามากมันเลยทำให้เราแบบมีความรู้สึกแบบเหนื่อยบ้างท้อบ้างแต่ว่า พูดจากใจเลยครับว่าผม ความรักผมอ่ะเข้มแข็งมากแล้วก็มากที่สุด มันเลยทำให้อุปสรรคเนี้ยมันดูเล็กลงมากเล็กจนแบบ เรามองอุปสรรคไม่เห็นเลย
ครับ
เห็นแต่ความสุขที่มันอยู่ข้างหน้าแล้วมันก็จะไปข้างหน้าต่อไป
โอ้สุดยอดเลยทีเดียวนะฮะผมอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราอินแล้วเราก็เข้าไปในเรื่องแบบนี้เรามีมุมมองความรักกันยังไงบ้างทั้งสองคนเชิญเลยครับ
ก็ก่อนอื่นอยากจะแบบ เศร้าครับผมที่ฟังจากพี่ๆเขาแล้วผมแบบ
ตอนนี้
โดนใจมากเลย
ตอบยากแล้วนะพี่เขาทำแต้มมานี่ทิ้งห่างไปโลดแล้วนะตอบยากแล้วนะอ่ะมา
คือหลังจากที่ฟังพี่เขาแล้วอะผมรู้สึกว่าความรักอะมันเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์มากๆยิ่งฟังจากพี่นายอะเขาคือฮีโร่คนหนึ่งเลยนะครับ
ใช่ สุดยอด
ที่ข้ามอุปสรรคทุกอย่างได้ครับผม
ครับ
ผมรู้สึกว่า รักก็คือรักครับ
อืม
ไม่มีข้อแม้เลยครับผม
ครับ
สุดยอดครับผม
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห อ่ะแตง
ครับก็จริงๆจากที่ฟังจากพี่ด้วยครับแล้วก็ตัวผมเองที่ได้รับบทบาทในการเล่นซีรีส์วายอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า
ครับ
ความรักมันไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเพศสภาพหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอุปสรรคครับผมรู้สึกว่ามันเป็นความ เข้าใจของคนสองคนที่จะฝ่าอุปสรรคจริงๆต่อให้
ครับ
พวกเรากันเองก็มีอุปสรรคไม่ว่าจะเป็น เรื่องของแบบเขาอาจจะคิดว่าเราไม่คู่กันหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าทุกอุปสรรคมันสามารถก้าวข้ามไปได้โดยที่แบบจริงๆมันเป็นเรื่องปกติมากๆสำหรับมนุษย์ทุกๆคนนะครับ
ครับผม
ใช่ผมก็รู้สึกว่า อุปสรรคทุกอย่างมันเป็นเรื่องเล็กๆมากสำหรับถ้าคนสองคนเขารักกันแล้วพยายามที่จะแบบสู้กันต่อไป
ประคับประคองมันต่อไป
ใช่ครับ
โอเคตอนนี้ผมอยากทราบถึงมุมมองความรักครับ จีนครับมุมมองความรักของจีนจีนคิดว่า ขอไมค์ให้น้องนิดนึงครับ
ฮัลโหล
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ
ก็ สำหรับจีนนะคะจีนรู้สึกว่านิยามความรักของจีนมันเป็นเรื่องของการให้เกียรติกันค่ะ ในที่นี้คือ หนูยัง
ยังอินกับพี่ทั้งสองคนใช่ไหม
ปลื้ม หนูจะร้องไห้ตอนที่ฟัง คือรู้สึกว่าความรักของเรามันไม่มีเรื่องของ เพศไม่มีเรื่องของสรีระร่างกายเข้ามาเกี่ยวอะไรเงี้ยค่ะจีนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของการให้เกียรติกัน ในบริบทของคนรักหรือแม้แต่คนนอกที่มองเข้ามาในแบบความรักของพี่ๆอะค่ะ ก็แค่ให้เกียรติกันนะคะลองไม่ต้องตั้งคำถามแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันในฐานะมนุษย์คนหนึ่งแค่นั้นก็เพียงพอต่อความรักของทุกคนบนโลกแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยทีเดียว
คุณน้องนายและน้องจ้าจางนะ เป็นต้นแบบที่ดีมากแล้วก็คือคำตอบกับการจัดงานวันนี้นะอยากจะให้เห็นว่า ครอบครัวไม่ว่าจะครอบครัวของคนประเภทไหน จะเป็นสมาชิกในครอบครัวที่เป็นคนปกติหรือคนพิการโดยเฉพาะครอบครัวที่มีคนพิการ จะได้สื่อสารกันด้วยความรักความเข้าใจ ที่เห็นครอบครัวของน้องทั้งสองเป็นตัวอย่างเนี่ย นี่คือเป้าประสงค์ของการเกิดวันนี้ขึ้นมา
ครับ
ความจริงความพิการเนี่ยมีทุกวันนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นความรักก็ไม่ใช่เฉพาะวันที่ 14 กุมภา
ครับ
เราต้องการให้ความรักกับคนพิการให้ครอบครัวได้เข้าใจแล้วก็สื่อสารถึงความรักของคนพิการต่อครอบครัวเนี่ย ทุกวันเหมือนกัน
ครับ
มีคนแซวเหมือนกันว่าเอ๊ะท่านทิบดีขึ้นมานั่งบนนี้เนี่ย ท่านทิบดีน่าจะเป็นวันที่ 14 เมษาไหม
ครับ
ก็คือวันของผมนะวันที่
เอาครับ
14 เมษาแต่วันนี้ก็ไม่เป็นไรนะฮะต้องขออนุญาต
ครับ
น้องๆนักแสดงนะรู้สึกหมองไปทั้งสองคนเลยนะพอคมราศีผมคมเขาหมองไปเลยแต่ต้องชื่นชมแล้วก็ขอบคุณแล้วก็กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจในคำถามนะว่าภาครัฐเนี่ยต้องการทำอะไร
ครับ
เราก็ต้องการที่จะบอกกับสังคมครับว่า ทุก คนที่เป็นคนพิการเนี่ยมีคุณค่ากับสังคม แล้วเราไม่ได้มองคนพิการเป็นภาระ แต่เรามองคนพิการเป็นพลัง พลังที่สามารถทดแทนในส่วนที่คนปกติไม่มี แล้วก็ทดแทนในส่วนที่คนพิการหายไป แต่มีส่วนที่เขาเติมเต็มให้กับในส่วนที่เขาขาด แล้วเติมเต็มให้กับสังคมที่คนปกติแบบเราทำไม่ได้
ไม่ใช่แค่วันที่ 14 กุมภานะคะ อย่างที่ท่านบอกนะคะ เราสามารถแสดงความรักด้วยการกอด การหอมหรือการบอกก็ได้ง่ายๆ
ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็อย่าลืมกลับบ้านไปบอกคนที่เรารักและรักเราด้วยนะคะ
โอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับจีนด้วยนะครับ มา แตงครับเชิญเลยครับ
ก็จริงๆ14 กุมภาพันธ์จะเป็นวันพิเศษขึ้นมานิดนึงผมว่า ทุกๆวันเราสามารถแบบให้ความรักกันทุกคนได้อยู่แล้ว แต่ผมว่า 14 กุมภาเนี่ยน่าจะให้อาจจะเป็นวันพิเศษที่วันอื่นๆเราไม่มีเวลาให้เขาอาจจะแบบพาไปดินเนอร์หรือจริงๆแค่บอกรักง่ายๆผมว่ามัน
ครับ
แค่นั้นคนที่เรารักหรือว่าคู่ชีวิตก็ดีใจแล้ว
โอเคนะครับ เจนครับผม
ครับงั้น
มีแฟนหรือยังฮะมาเตรียมเข้าคำถามไงที่เราเตรียมกันมามีแฟนหรือยังครับมีข้างล่างถามมา
จะเตรียมตอนไหนเนี่ย
ที่จะตอบไงก็นี่ไงทุกคนอะไรนี่ไง
แฟนผมก็อยู่ด้านล่างเต็มเลยนี่ไง เกือบไม่ทันแล้ว
โอเคนะ มาเอา14 กุมภาพันธ์อยากฝากอะไรถึงแฟนๆของเราบ้างเชิญ
ก็ 14 กุมภาพันธ์งั้นผมก็อยากจะบอกว่ารักอ่ะคือความสุข
ครับ
รักคือการส่งเสริมการเติมเต็มแล้วก็ รักชนะทุกอย่างครับผมอย่าลืมรักตัวเองด้วยนะครับ
ครับผมนะครับพี่จ้าจ๋าครับสว่างครับอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหนุ่มแต๊งของเราด้วยหนุ่มเจของเราด้วยแล้วก็จีนด้วยนะครับเมื่อกี้มีคนฝากมาถามจีนมีแฟนหรือยังฮะ ยังนะโอเคนะครับแล้วก็ขอเสียงปรบมือนะฮะให้กับพี่จ้าจ๋าและก็พี่นายด้วยนะครับขยับหัวใจได้เอาขอแบบดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กนะดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กนิดนึงแล้วกันนะครับ ขออีกรอบหนึ่งนะครับมา เดี๋ยวอีกสักครู่นะฮะเราจะร่วมส่งต่อความรักครับกับกิจกรรมส่งต่อความรักของเรานั่นเองนะครับ และตอนนี้กิจกรรมของเราพร้อมแล้วนะครับขอให้ทุกท่านนะฮะนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะครับ เอาละครับและนี่คือกิจกรรมส่งต่อความรักครับที่งานในวันนี้ของเราตามคอนเซ็ปต์ของเราเลยครับ Depth of Love นั่นเองนะครับให้ทุก